สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะพบกับจารุณีเดนัสในรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพ กับเรื่องราวของสุขภาพและความงามนะคะ ในวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะที่จะมาเล่าประสบการณ์จริงๆ ให้กับคุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับเรื่องยอดฮิตอีกแล้วล่ะค่ะ นั่นคือเรื่องของภูมิแพ้นะคะ โรคภูมิแพ้ซึ่งหลายๆ คนเป็นกันไม่ว่าจะมีอาการ ผื่นบวมแดง เจอฝุ่นหรือทานอาหารก็แพ้ไปหมดนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นคนตัวเล็กๆนะคะ มากับคุณพ่อก็ขอต้อนรับนะคะ คุณ น้องสาริสาและคุณพ่อคืออาจารย์จตุพลกันทวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องบอมบอมใช่ไหมคะ น้องบอมบอมค่ะ จริงๆคนที่เป็นก็คือน้องบอมบอม
กับน้องบอมบอม
นะคะจากที่เราเป็นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นคะ
จะเป็นผื่นแดงๆตามตัวค่ะ แล้วก็จะคันค่ะ
คันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นเป็นผื่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห่อขึ้นมาเลย เป็นเพราะอะไรคะ มันต้องไปโดนอะไรถึงจะขึ้นคะ
ก็เป็นครับความร้อนและฝุ่น
แพ้ความร้อนและฝุ่นเอาแต่บ้านเราเมืองไทยมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยอะค่ะ
<laughs> ฝุ่นเยอะฮะครับ
อย่างนั้นมันก็จะต้องมีเรื่องของ เห่อขึ้นมา มีผื่นขึ้นตลอดเวลา
ครับ ใช่ฮะ
เวลาขึ้นนี่ขึ้นที่ไหนบ้างอะคะน้องบอมบอม
ตรงหน้าแล้วก็แขนแล้วก็ขาค่ะ
ขึ้นหน้าเลยเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาที่มีอากาศร้อนๆ มีเหงื่อออกอย่างนี้ก็ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
ถ้าอากาศร้อนนี่จะขึ้นเยอะมากเลยฮะยิ่งอากาศร้อนยิ่งฝุ่นเยอะๆ
เหรอคะ
จริงๆแล้วสังเกตอาการของเขาตั้งแต่แรกตอนช่วงที่เขาอายุประมาณ2 ขวบครึ่งนี่นะฮะ ตอนนั้นก็จะเป็นเพียงจุดเล็กๆตามแขนตามขาตามตัวอะไรฮะ
ค่ะ
ก็ใช้วิธีการเอาคาลาไมน์เข้าไป ช่วยก็หายได้บ้างนะฮะ
ค่ะอาจารย์ครับ
ครับ
เป็นตั้งแต่2 ขวบครึ่งเลยเหรอคะ
ครับตั้งแต่ขวบแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เยอะนะฮะเพราะว่ายังอยู่บ้าน
ยิ่งโตขึ้นก็หมายความว่ายิ่งมีอาการผื่นมากขึ้น
ครับยิ่งโตขึ้นยิ่งเยอะเพราะว่ายิ่งไปตอนที่เข้าไปโรงเรียนเนี่ยยิ่งเจอเห็นชัดเลยฮะ
ค่ะ
จากการที่เป็นจุดตามแขนตามอะไรต่างๆนี่ก็เริ่มจุดเริ่มใหญ่ขึ้นฮะขยายวงออกมากขึ้นนะฮะ
อาการก็แรงขึ้น
อาการก็แรงขึ้น
ด้วยนะคะ เพราะว่ากับ
ครับ
มลพิษกับอากาศในปัจจุบันกับเมื่อตอนน้อง2 ขวบก็มาถึงปัจจุบันนี้ฝุ่นก็มากขึ้นนะคะอากาศก็ร้อนมากขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับครับ ครับ
อย่างนี้เราไปโรงเรียนก็จะเป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลาสิใช่ไหมคะน้องบอมบอม
ค่ะ
ครับ
อยู่ๆก็เห่อขึ้นมาแสบคัน
ก็เห่อได้ <laughs> ครับคันด้วยเกาอย่างกะลิงอะฮะจึกจักจึกจักจึกจักอะฮะสงสารนะฮะ
เห็นว่าลำบากมากนะคะในการไปโรงเรียนจนกระทั่งอาการนี่มากขึ้นทุกทีทุกทีจนคุณครูตกใจ
<laughs> ครับ ครับ ตกใจฮะเพราะครูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเพราะว่าตอนถึงขั้นครูตกใจนี่คือ ตัวเขาจะแดงเหมือนกับเป็นลูกตำลึงเลยฮะตัวเขาทั้งแก้มทั้งแขนทั้งขาเลย
เรามีรูปนะคะเรามีรูปนี่
ครับ
หลายรูปนะคะแต่ว่า นี่คือรูป แดงนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าแดงเป็นผื่นนะคะแต่ตอนหลังนี้ก็ดีขึ้นเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าทำไมนะคะแดงขึ้นนี่ที่ใบหน้านะคะที่ใบหน้าก็ที่แก้มจะสังเกตได้เลยว่า
ครับ
เป็นผื่นเห่อนะคะที่ขานะคะก็จะมีตอนเราเป็นเกาไหมคะ
ครับ
เกาค่ะ
เกาก็ยิ่งแสบ นะคะยิ่ง
ค่ะ
ครับ
บวมยิ่งแสบแต่ทรมาน
ประเภทว่ายิ่งเกายิ่งคันยิ่งมันยิ่งเกาฮะ
โอ้โหมันไม่ไหวแล้วค่ะมันแบบ
<laughs> ครับ
นะคะเราจะเรียนหนังสือจะทำอะไรก็ไม่ได้สะดวกเลยแทนที่จะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆเราก็ต้อง
ครับ ครับ
ไม่ได้เล่นนะคะเพราะยิ่งเล่นเหงื่อยิ่งออก
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็จะเหอะเห็นว่านอกจากครูตกใจแล้ว
ครับ
ในบางครั้งถึงขั้นโทรมาตาม
เอามาตามให้ไปรับตัวกลับบ้าน
ให้ไปรับตัวกลับนะคะบอกไม่รู้ลูกเป็นอะไรนะคะเพราะว่าเห่อแดงไปหมดทั้งตัวนะคะ
ครับ ครับ ไปถึงก็ไปนอนอยู่ห้องปฐมพยาบาลฮะไปครูทัพประจำชั้นนี่ก็จะพาไปที่ห้องปฐมพยาบาลซึ่งจะเป็นห้องที่ค่อนข้างจะมีอากาศเย็น ก็จะนอนอยู่ตรงนั้นฮะแล้วก็ทางครูนี่ก็เข้าใจว่ากลัวอันตรายเพราะว่าแดงน่ากลัวฮะ
แต่ว่ามีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งเห็นบอกว่า
<laughs> ใช่ฮะ
คุณหมอ
ครับ
ก็ตกใจ
ตกใจฮะ
นะคะเหตุการณ์เป็นยังไงคะอาจารย์เล่าให้ฟังทีนะคะ
เกิดอุบัติเหตุนะลูกนะ
ค่ะ
บอมบอมลองเล่าให้พี่เปิ้ลฟังดิลูก
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เรียนวิชาเกษตร คุณครูให้ไปล้างบัวรดน้ำแล้วก็ตกท่อค่ะ
น้องบอมบอมตกท่อเหรอคะ
ค่ะ
โอ้
ตกข้อแล้วก็ได้แผลด้วย
อุบัติเหตุ
นะ
ตกลงไปขาลงไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นแผลที่หัวเข่านะลูกนะ
ค่ะ
เข่ากระแทกเป็นแผลก็ต้องส่งโรงพยาบาลนะ
ครับ คุณครูที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลก็ไปเย็บกี่เข็มมาลูกตอนนั้น
ส่งโรงพยาบาลค่ะ อุ้ย
3 เข็มค่ะ
เย็บไป 3 เข็ม <laughs> ทีนี้ปกติถ้ามีการเย็บมีแผลเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยทางคุณหมอจะต้องฉีดยา
เย็บด้วย โอ้ยตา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 ย
บาดทะยัก
ค่ะ
ป้องกันบาดทะยักแต่นี้พอฉีดยาไปอาจจะเป็นช่วงที่ว่าน้องหมอบอมกำลัง ตัวร้อนอยู่อากาศกำลังร้อนระหว่างจากโรงเรียนไปโรงพยาบาลเนี่ยนะไปถึงก็หลังจากฉีดยาสักพักตัวเขาก็เริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นนะฮะ ที่โรงพยาบาลมันก็ไม่รู้เป็นยังไงก็เลย หมอก็ตกใจ นะไม่ให้กลับบ้านผมว่านี่หนูนี่ต้องแพ้ยาแก้บาดทะยักแง่ๆเลย
อืมค่ะ
เพราะคุณหมอก็เขาวินิจฉัยว่าอย่างนั้นนะฮะก็เลย
ค่ะ
ผมก็เลยไปอธิบายให้คุณหมอฟัง คุณหมอก็เลยเข้าใจไม่ว่าไม่ใช่แพ้บาดทะยัก
แล้วอาจารย์ความรู้สึกของเราที่ลูกเราตั้งแต่2
ครับ
ขวบครึ่งเนี่ยค่ะแล้วเขาต้องทรมานอย่างเงี้ยค่ะจนตอนนี้กี่ขวบนะคะลูก
ครับ ครับ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบตุเจ้าน่ะ8
ครับ
ปีอะนะคะ8 ปีที่เราต้องเห็นลูกของเรา
8 ปีฮะ ครับ
พอแพ้ก็ทานยาใช่ไหมคะคุณหมอให้ทานยาใช่ไหมแก้แพ้
ใช่ครับ คุณหมอให้ยาทานฮะให้ยาทานแล้วทีนี้ก็
แล้วก็ทายา
สงสารลูกทายาม
ทาน
ีทานกับทานะสองอย่างฮะ
สองอย่าง
ครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้เป็นอยู่ตลอด
เป็นอย่างนี้อยู่มา
แต่ที่สำคัญเราหัวอกผู้เป็นพ่อเนี่ยก็นึกว่าโอ้ถ้าลูกเราเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเราจะเป็นยังไงฮะ ก็คิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะมันจะมีน่าจะมีทางเลือกมากกว่าที่จะให้หมอ มาจัดยาให้ทานแล้วก็ให้กินอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เลยคิดอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่ายัง ไม่รู้จะหาอะไร <laughs>
จนกระทั่ง
ก็มีโอกาสได้มาศึกษา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยธรรม
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเริ่มมาจากคุณแม่เขาฮะคุณแม่ก็เป็นสมาชิกของไทยธรรมอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เขาก็ศึกษาผลิตภัณฑ์หลายตัว ก็เลยเอามาคุยกันว่าเอ๊ะเราน่าจะให้ลูกเรากินอันนี้นะอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วกว่าจะตัดสินใจได้นะคะว่า
ก็ใช้เวลาพอสมควรก่อนที่จะให้ลูกมาทานตัวเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้เนี่ย แม่เขาก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาด้วยแล้วก็เห็นว่า ดีด้วยอ่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยตัดสินใจให้ทาน
ก็พอมีเรียกว่ามีความรู้จักแล้วก็ได้ทำความรู้จักได้รู้เรื่องของผลิตภัณฑ์กันพอสมควร
ครับ ใช่ครับ สมควรแล้วฮะครับ
นะคะก็ตัดสินใจให้ลูกได้ทานน้องบอมบอมได้ทานตัวไหนบ้างคะ
ตัดสินใจ มีสารเพิ่มภูมิต้านทาน การภูมิแพ้นะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
น้ำมันเมล็ดองุ่น
น้ำมันเมล็ดองุ่น
นะครับแล้วก็มีน้ำมันปลา3ตัว
สามตัว
ครับทาน
ทานอยู่นานไหมคะ
ตอนแรกเนี่ยนะฮะที่ทาน ถ้าจนถึงปัจจุบันนี้เข้าชุดที่3แล้วฮะ
เข้าชุดที่3 โดยประมาณก็3เดือนโดยประมาณอย่างเงี้ยนะคะประมาณ3เดือนผลเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับประมาณ3 เดือน ผลนี่เห็นไวมากเลยครับพอหลังจากที่ทานไปได้ตอนนั้นประมาณ10วัน นะ10วันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่คือเกิดความสงสัยในใจว่าทำไมมันไวขนาดนี้ฮะ
10 วันเท่านั้นเองนะคะ
10 วันเท่านั้นเองเพราะจากการที่ผื่นของเขาที่ขึ้นตามแขนที่มันแดงๆเป็นปื้นเนี่ยตามที่ภาพที่โชว์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะอาการตรงนั้นนะเนี่ย
อันนี้นะคะอันนี้นะคะ
เป็นผื่นเนี่ย คืออาการหลังจากที่ทานครบ10วันแล้วผื่นของเขาเนี่ยจากการที่เป็นวงกว้างๆมันวงมันเล็กลง
ค่ะ
เล็กลงเล็กลงจนในที่สุดยิ่งนานไปยิ่งกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็เหลือวงเล็กลงเล็กลงปัจจุบันก็เลยเป็นเม็ดเล็กๆยังคิดว่าถ้าทานต่อเนื่องต่อไปอีกสักหน่อยเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะสมบูรณ์
หมายความว่าจากอาการเดิมๆที่ทรมานมากๆลดลงไปบรรเทาลงไป
ครับ ฮะ ลดลงไปอย่างฮะเห็นวันเห็นคืนเลยฮะครับ
อืม
เกิดความประทับใจมาก
ค่ะ มาถามเจ้าตัวดีกว่านะคะน้องบอมบอมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเชิญฮะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ต้องทรมานอีกแล้วค่ะ
แล้วหนูได้เล่นกับเพื่อนๆไหมคะตอน
ได้เล่นค่ะ
โอ้ยดีกว่าเมื่อก่อนเนาะตอนนี้ได้เล่นได้เหงื่อออกได้บ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยดีใจด้วยจริงๆเลยค่ะแล้วอาจารย์ยังต้องพาน้องบอมบอมไปหาคุณหมออีกไหมคะ
ไม่พาไปอีกแล้วครับนะเพราะว่า
อืม
ช่วงก่อนที่จะมาตัดสินใจทานตัวนี้คิดว่า ทางเลือกที่ดีที่สุดน่าจะเป็นทางนี้มากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามหาทุกวิถีทางตั้งแต่การที่คุณแม่คนนี้ดูแลเรื่องห้องนอนเรื่องผ้าปูที่นอนต้องเปลี่ยนกัน 2-3 วันครั้ง 2-3 วันครั้งเพื่อป้องกันฝุ่น ให้มีอากาศระบายดีๆมาทุกวิถีทางแล้วและตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนที่ทานยาเนี่ยทานยาทางที่คุณหมอจัดให้น้องเขาจะมีปัญหาเรื่องง่วง เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องครับ
อ๋อเพราะว่ายาที่คุณหมอคือแผนปัจจุบันนี้จะมี
ฮะ ครับเขาจะง่วง
ยาทุกตัวที่แก้อาการภูมิแพ้จะมีเรื่องความง่วง
ครับ ง่วงใช่ครับ
อ๋อ
เขาจะง่วงแล้วก็เรียนหนังสือไม่ค่อยจะทันเพื่อนฮะเป็นอุปสรรคก็เลยหาวิธีการไม่กินอย่างมากก็ใช้ทาเอา
ก็จะเป็นอุปสรรคกับเรื่องการเรียน อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปใช้วิธีทำความสะอาดห้องหรือว่าผ้าปูที่นอนซึ่งแม่เขาทำอยู่
เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเราก็ดูแล
เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรดูแลอย่างนั้นฮะแต่ปัจจุบันมาได้ผลิตภัณฑ์ของไทยธรรมแล้วคิดว่าน่า
อืม
<laughs> จะดีแล้วนะฮะน่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของลูกอะฮะครับเรื่องภูมิแพ้
ค่ะดีใจกับน้องบอมบอมจริงๆนะคะแล้วก็อาจารย์ก็แนะนำคนอื่นต่อๆไปอีกมากเลยใช่ไหมคะเมื่อครั้งก่อนมีคนกล่าวขวัญถึงอาจารย์
ครับ ต่อไปด้วยฮะมากเลยฮะ เยอะเลยฮะครับ
นะคะว่าได้ฟังอาจารย์บอกต่อแล้วเขาก็เดินได้เป็นโรคภัยต่างๆก็โอ้โหก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ
<laughs> ครับ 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 ครับผม
รู้สึกซึ้งใจค่ะว่าการบอกต่อไปแล้วทำให้เป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะคะตอนนี้ก็เป็นโอกาสอีกแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
<laughs> ครับ
ทั้งคุณพ่อทั้งน้องบอมบอมนะคะอยากให้ทั้งสองท่านได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเราเองเนี่ยนะคะอยากฝากบอกอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านเชิญได้เลยค่ะอาจารย์จตุพลค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับคือในส่วนของ ท่านไหนที่มีอาการภูมิแพ้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเฉพาะผื่นแพ้เหมือนลูกสาวผมนะครับอาจจะเป็นไซนัสหรือเป็นลักษณะแบบ การ หายใจไม่ออกนะหรือลักษณะแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะที่ว่าต้องพ่นยานี่ก็คือไซนัสใช่ไหมฮะนะ พวกนี้นะฮะแล้วก็จะทำให้ ถ้าสมมติว่าท่านหาวิธีการอื่นแล้วไม่ได้ผลนะขออยากจะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยธรรมผมมีความมั่นใจมากครับเพราะว่าเขามีความแม่นยำสูงมากครับ ครับไม่ผิดหวังแน่ครับ
ค่ะมันถามข้ามไปด้วยนิดนึงค่ะจริงๆน้องบอมบอมมีอาการพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะไอ
ครับ ใช่ครับ
จามตอนเช้าคัดจมูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ เมื่อก่อนตอนแรกๆนะฮะเขาจะจามจะไอตอนเช้านี่จะมีน้ำมูกตลอด
เมื่อตอนแรกๆซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะเอาล่ะมาถึงน้องบอมบอมฝากอะไรถึงเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อยนะคะ
ไม่มีแล้ว ครับ
ก็จะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนไหนที่เป็นภูมิแพ้อย่างหนูนะคะ ขอให้มากินผลิตภัณฑ์ของไทยธรรมค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะนี่เป็นความหวังดีนะคะจากเด็กคนหนึ่งนะคะน้องบอมบอมซึ่งเขาทรมานมามากตั้งแต่2 ขวบครึ่งนะคะจนถึงปัจจุบันเขาหายแล้วเพราะอยากให้ทุกๆคนหายแล้วก็มามีโอกาสดีๆอย่างเขาค่ะก็ในปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมเป็นกันมากในเรื่องของโรคภูมิแพ้เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์จากอาจารย์จตุพลนะคะแล้วน้องบอมบอมกันไปแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยว่าในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลง ในเรื่องของอาหารในเรื่องของภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสต่างๆเราอาจจะมีข้อบกพร่องนะคะทีนี้การดูแลกันและกันต้อง หันความ สนใจนะคะมาใส่ใจดูแลตัวเองกับเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ดีๆนะคะเรามาดูแลกันอย่างนี้ เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะตรงนี้
ครับ
เราคงได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันอีกในคราวหน้านะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ เราได้ประโยชน์มากๆนะคะจากอาจารย์จตุพลแล้วก็น้องบอมบอมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์จตุพล แล้วก็น้อง สาริสาน้องบอมบอมนะคะกันทวงศ์ทั้งคู่เลยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะเราต้องไปแล้วค่ะเวลาหมดเราพบกันใหม่กับ
ครับขอบคุณครับ
Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความงามอย่างนี้ในครั้งต่อไปนะคะเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บอกลาภูมิแพ้ ภูมิแพ้ คือภาวะภูมิต้านทานไวเกิน หรือ allergy มาจากภาษากรีกโบราณ ซึ่งหมายถึงการหายใจแรง เป็นภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองที่มากเกินไปต่อสิ่งที่มากระตุ้น ซึ่งจะเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ ในคนแต่ละคน สารก่อภูมิแพ้อาจจะเป็นสารต่างชนิดกัน ผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ จะมีภาวะภูมิต้านทานอ่อนแอไปด้วย เนื่องจากระบบภูมิต้านทานถูกกระตุ้นให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา ผู้ป่วยภูมิแพ้เรื้อรังก็จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อต่างๆได้ง่าย และนำไปสู่โรคหอบหืด โพรงไซนัสอักเสบ และทางเดินหายใจอักเสบเรื้อรังได้ การรับสารก่อภูมิแพ้มีได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่เกิดจากการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ที่ผิวหนัง การรับสารก่อภูมิแพ้ทางลมหายใจ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของฝุ่น ไรฝุ่น หรือละอองเกสร การรับสารก่อภูมิแพ้ทางอาหารเป็นต้น ในร่างกายของเราจะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องภูมิแพ้ มีชื่อว่า มาสต์เซลล์ ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีปฏิกิริยาเฉพาะเจาะจงกับสารก่อภูมิแพ้ในแต่ละคน เมื่อมาสต์เซลล์ได้รับสารก่อภูมิแพ้ มาสต์เซลล์ก็จะถูกกระตุ้นให้มีการหลั่งสารฮิสตามีนออกมา ซึ่งจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆกันต่อร่างกาย ตั้งแต่น้ำมูกน้ำตาไหล ไอ จาม อักเสบ บวม แดง อาการมีทั้งแบบเฉียบพลันและอักเสบแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆด้วย แพทย์ทางเลือกในปัจจุบันมีการนำเอาสารสกัดหลายชนิดมาช่วยในเรื่องโรคภูมิแพ้ สารธรรมชาติเหล่านี้มีกลไกหลักๆในการทำให้มาสต์เซลล์มีการคงตัว ไม่ไวต่อการถูกกระตุ้นโดยสารก่อภูมิแพ้ จึงไม่ทำให้สารฮิสตามีนถูกหลั่งออกมา ซึ่งต่างกับยารักษาโรคภูมิแพ้ ซึ่งเป็นยาต้านฮิสตามีน การใช้สารสกัดเหล่านี้จะช่วยไม่ให้ผู้ป่วยมีภาวะภูมิต้านทานไวเกินได้ และเมื่อฮิสตามีนไม่ถูกหลั่งออกมา ก็จะไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้น สารธรรมชาติในสูตรของแพทย์ทางเลือกเพื่อช่วยให้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น มีตั้งแต่สารสกัดจากพลูคาว สารสกัดจากมะขามป้อม เบต้ากลูแคน ซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์และวิตามินซี การใช้สารต้านอาการภูมิแพ้ใดๆก็ตาม จะเห็นผลดียิ่งขึ้น หากมีการใช้สารสกัดจากเมล็ดองุ่นร่วมด้วย มีรายงานวิจัยมากมายพบว่า สาร OPC ในเมล็ดองุ่นทำให้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น เนื่องจากการรับประทานสาร OPC จะทำให้มีการผลิตฮิสตามีนน้อยลง ซึ่งลดความรุนแรงของอาการแพ้ลงได้ การป้องกันและรักษาโรคภูมิแพ้ ผู้ป่วยควรจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และป้องกันตัวเองจากความเครียด หรือหาวิธีคลายเครียด ที่สำคัญที่สุดคือ หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ ส่วนการใช้สารสกัดธรรมชาติชนิดต่างๆที่กล่าวถึงในการช่วยอาการภูมิแพ้ แนะนำให้บริโภคก่อนเกิดอาการแพ้ ก่อนฤดูการเกิดไข้หวัดใหญ่ หรือฤดูที่โรคทางเดินหายใจระบาดอย่างน้อย 2 สัปดาห์
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกรปซีดพลัสไลโคปีน สารสกัดเมล็ดองุ่นแบบสกัดเย็น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ ลิขสิทธิ์โลกจากวิทิสไวทัลเยอรมนี โทร 02-363-7699 085-920-6609 สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fish 40 น้ำมันปลาจากปลาทะเลลึก ให้ปริมาณ DHA สูงถึง 40% โทร 02-363-7699 085-920-6609 สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน แพทย์ทางเลือกสำหรับหอบหืด ภูมิแพ้ โทร 02-363-7699 085-920-6609